ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับผม มีผลอย่างเยอะเลย มีผลกับอัตราการงอกของน้องถั่วงอกของเฮานะครับ ไม่ละความพยายามครับผม อันนี้ทดสอบรอบที่ 2 เนาะ จากรอบแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ประมาณนึงนะครับ ทีนี้ที่ต้องออกมาตั้งเพราะว่าพื้นที่มันบ่พอนะครับ เพราะว่ามันการจัดการมันบ่ทัน เอาออกไปล้างมื้อเช้านี่ แต่ว่าระบบการจัดการมันบ่ทันการ ก็เลยต้องตั้งใบนั้นไว้ด้านนอกอีกทีนึง 3 กิโลนะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะเพลาๆลงนิดนึง เพราะว่าช่วงหน้าฝน ลูกค้าที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวทั้งหลายส่วนมากเจอผลกระทบนะครับ ฝนตกก็ขายๆหยุดๆมั่งนะครับ หลายๆร้านมันแบบว่ามันบ่ได้อยู่ในพื้นที่ที่สามารถที่จะป้องกันเรื่องฝนฟ้าได้เนาะ เพิ่นก็หยุดเป็นช่วงๆ ก็สลับกันหยุดนะครับ แต่ก็ออเดอร์ช่วงนี้ก็บวกลบก็ยังได้อยู่ครับ 30 นะครับผม เช้าละ 30 กิโล ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ยังให้การสนับสนุนถั่วงอกของคนบ้านๆ อุ๋ย channel นะครับ ถั่วงอกอันธิกาพารวย ถั่วงอกไม่ฟอกขาวนะครับ ขั้นตอนตอนนี้คือทำการเปลี่ยนน้ำนะครับผม ช่วงนี้เป็นเวลา 5 โมงกว่า หลังจากที่ได้ทำการรดน้ำไปช่วง 5 โมง ผมก็ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เปิดวาล์วตรงด้านล่างนี่ ปล่อยน้ำทิ้ง มันก็จะเหลือน้อยที่สุดในก้นกะละมัง เดี๋ยวเราค่อยตักหรือใส่ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ฟองน้ำนะครับ ใส่ฟองน้ำซับๆออกมา ซับออกมา บีบออกมา ออกให้ได้น้อย ให้เหลือน้อยที่สุด หรือว่าบางทีก็ถ้าขยันหน่อยก็เอาจนเกลี้ยงนะครับ เอาจนแห้งในกะละมังแล้วค่อยเติมน้ำใหม่ลงไปนะครับ อันนี้คือกันครับผม อันนี้เป็นรอบที่ 2 เนาะ รอบที่ 2 ที่ผมได้ทำการใส่ถังเหลี่ยมนะครับ ถังเหลี่ยมมันก็บอกตรงๆว่ามันจะทำความสะอาดยากนิดนึง เพราะว่าก้นเพิ่นจะเป็นแบบตารางตารางแบบเนี้ย รอบนะครับ คือทั่วบริเวณเลย มันก็จะทำการขัดทำการล้างลำบากนิดนึง แต่ว่าบอกได้เลยว่าถั่วออกมาสวยงาม แต่ว่านิดนึงอีกหลายแต่เลยครับ หลายแต่ ถ้าเทียบกับถังกลมเนาะ ถังกลมนี่มันค่อนข้างออกมาสม่ำเสมอนะครับ ถังกลม ลงถั่ว 3 กิโลนี่ก็บ่ทำให้ผิดหวังครับ 30 กิโลนี่ได้เรียกว่าแทบทุกรอบ บางรอบก็เกือบ 32 กิโลในถังขนาด 80 ลิตรนี่เนาะ ถังกลมใบเดียวนะครับ แต่ละรอบได้ประมาณ 30 บวกลบนะครับ บวกลบ 30 กิโล ต่อถั่ว 3 กิโลเนาะ แต่ถ้าลง 2 กิโลครึ่งเนาะ ก็สิได้อยู่ประมาณจาก 25 ถึง 27 กิโลนะครับ บางทีถ้าเกิดการผิดพลาดหรือว่าเสียหายบ้างนะครับ เสียหายบ้าง อาจจะอยู่ประมาณจาก 23 23 24 โลก็มีคือกันนะครับ แต่ก็บ่ค่อยที่จะขาด 25 โลในถั่ว 2 กิโลครึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ ลุ้นกันพรุ่งนี้ แต่ว่าคุณภาพหรือว่าการจัดการของถังเหลี่ยมเนี่ยยังบ่ทันได้ 100% สำหรับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ แบบคร่าวๆ คือทุกอย่าง อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย ผมเฮ็ดแบบสามารถถอดได้ในแต่ละชิ้นเนาะ มันจะเป็นการสะดวกในแต่ละรอบ นี่ผมก็เนี่ยครับ เป็นก้ามปูนะครับ หรือว่าคลิป เป็นคลิปล็อกท่อ อันนี้ใบบนนี่มันเป็นการรองน้ำนะครับ ชวบ เรามาชมกัน คือผมยังจับหลักบ่ทันได้นะ ในระบบถังเหลี่ยมนะครับ ถังเหลี่ยมนี่ยังจับหลักบ่ได้ 100% วางตรงนี้กัน พื้นที่มันคับแคบครับ วางใส่ได้เนาะ เพราะผมต้องยกให้เบิ่งอีก ถาดล่างถาดหนึ่ง มันจะบ่ค่อยสะดวก อันนี้จริงๆตอนแรกนะ ใบนี้มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ใบนี้อยู่ด้านล่าง แล้วใบข้างล่างเนี่ยมันอยู่ข้างบน แต่ว่าพอผมมาแง้มเบิ่งตอนแรกเนาะ ใบนี้ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันออกมายาวไหมครับ คือถามว่าสวยงามบ่สวยงามนะ สีนี่ออกมาสวยเลยครับผม ใส แล้วก็สังเกต เนี่ยครับ เขาเอิ้นนี่หยังล่ะ กลีบด้านบน กลีบด้านบนมันจะออกมาเหลืองทองงาม เรียงตัวขึ้นมางาม ที่เห็นแบบล้มๆนอนๆนี่คือผมดึงมา ผมดึงขึ้นมาเนาะ ดึงขึ้นมาเพื่อเช็คเบิ่ง เพื่อเทสเบิ่งว่ามันคือบ่อ้วนให้ผมนั่นแหมครับ อันนี้ที่มันเป็นใบข้างล่างตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ผมก็พยายามเช็คเบิ่งตลอด จริงๆอ่ะมันต้องล้างมื้อนี้นะ มันต้องล้างมื้อนี้ แต่ว่าผมเอาใบที่ต้องล้างมื้ออื่นน่ะออกไปล้างก่อนในเช้านี้เนาะครับ ผมก็เลยลองว่า เออ ลองอีกคืนนึงติ เพราะว่าเนี่ย ผมกลับเอาใบข้างล่างเนี่ยมาตั้งไว้ข้างบนแทน เพื่อเวลาผมรดฮอร์โมนนะครับ เพื่อเวลาผมรดฮอร์โมน คือต้องการให้ตัวเนี่ยมันได้ความอ้วน หรือว่าได้ความโตขึ้นอีกนิดนึง อู้ หนักนะครับเนี่ย หนัก เพราะว่ามันเพิ่งทำการรดน้ำไปเมื่อ อู้ ย่านหล่นใส่กัน เดี๋ยวนะ มือเดียวบ่ถนัดครับ จึ๊บ ทำการหมุนถังให้เบิ่งถังข้างล่าง เนี่ยครับ มาชมถังข้างล่าง ซึ่งตอนแรกอ่ะ มันเป็นใบที่ไว้ด้านบนนะครับ เบิ่งความสวยงามครับ ได้ความสมบูรณ์เลยครับเนี่ย ผมกลับไปไว้ข้างล่างแทน ชึบ เนี่ยครับ อ้วนสวยเลยครับ นี่แหละ ตอนแรกมันอยู่ด้านบนเนาะใบนี้ ทีนี้ผมสังเกตแล้ว ผ่านไปคืนที่ 3 แล้ว มันอ้วนสั้นมาแบบว่าใกล้เคียงที่ขนาดที่เราต้องการแล้ว แต่ว่าใบที่อยู่ข้างล่างตอนแรกอะ มันยืดอย่างเดียว มันบ่อ้วนนะครับ มันบ่ออก มันบ่ได้ความอ้วนแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ผมก็เลยต้องกลับนั่นแหละ ที่ว่านั่นแหละ สลับกันนะครับ สลับใบ เอาใบด้านล่างขึ้นมาไว้ด้านบน เพื่อเวลาผมรดน้ำฮอร์โมนนะครับ มันจะได้โดนใบนี้ เพื่อมันจะได้ป่องขึ้นมาอีกนิดนึง ได้ความอ้วนขึ้นอีกนิดนึง อันนี้ตามความเข้าใจผมเนาะ ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า หลายๆ ท่านที่เพิ่นผลิตถั่วงอกนะครับ ที่เพิ่นเป็นมืออาชีพแล้วน่ะ เพิ่นวางกันซ้อนกันหลายๆ ใบนะครับ มันออกมาสมบูรณ์คือกันเบิดทุกใบบ่ อันนี้ผมก็บ่เคยเห็นเนาะ เคยเห็นแต่ใบบนคือกันนะครับ นี่แหละ ตอนแรกผมกะจะลงเป็นสามใบซ้อนกันเนาะ แต่ว่ามันต้องใช้ถั่วจำนวนมาก แล้วก็ความต้องการของลูกค้าของเฮามันยังบ่ทันได้ถึงขนาดนั้นเนาะครับ ผมก็เลยเป็นการเทสนะครับ ทดลองเบิ่งก่อนว่าสองชั้นเนี่ย หน้าตาน้องถั่วงอกของเฮามันสิออกมาสม่ำเสมอกันบ่นะครับ แล้วปริมาณที่ได้ในแต่ละถังเนี่ย มันสิได้ประมาณจักกี่กิโลนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังหาข้อสรุปบ่ได้ 100% นะครับ เพราะว่าความเสมอ คือเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ความสมบูรณ์ของถังทั้ง กระบะทั้งสองใบ หรือว่าถังทั้งสองใบเนี่ย ถั่วเราออกมาไม่เสมอกันนะครับ มันบ่สม่ำเสมอเนาะ ผมก็เลยยังหาข้อสรุปบ่ได้นะครับ ก็เลยบ่รู้ว่า รอบต่อไปนี่ยังสิอยากทดลองอีกไหมรอบหนึ่งอยู่บ่ หลังจากที่ผมได้ทดสอบไปแล้วรอบแรก ก็คือมันยาวแบบนี้แหละ ยาวแบบยาวหลายกว่านี้นะครับ อันนั้นแบบว่าเกือบเป็นคืบเลยแหละ แต่มันบ่เสียนะครับ มันบ่เน่าบ่เสียนะ พอล้างออกมาแล้วก็สวยงามเลย เพียงแต่ว่ามันยาวเกินขนาด ผมเลยบ่เอาไปจำหน่ายนะครับ ก็เลยแจกๆ พี่น้องนะครับ ให้เพิ่นมาซอยเอาไปกินกันในชุดก่อนนะครับ นี่ผมอาจจะตัดเป็นคลิปเดียวเลยแหละ อาจจะตัดเป็นคลิปรวมเลย หลังจากที่ชุดแรกล้างไปแล้ว แต่ผมบ่ได้ชั่งเบิ่งว่ามันได้น้อยหลายปานใด เพราะว่าผมเลือกเอาแค่ใบเดียวที่มันได้ขนาด อีกใบหนึ่งที่ว่ามันยาวเกินน่ะ ผมก็เลยบ่ได้เอาไปชั่งนะครับ เลยกลายเป็นว่าคลิปนั้นผมบ่ได้สรุปให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่ามันรวมแล้วมันได้จากกี่กิโลนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะต้องสรุปให้ดูแล้วแหละว่า สองใบเนี้ยมันจะได้ถั่วงอกกี่กิโลนะครับ ซึ่งมันขนาดมันคนละขนาดกันเลยนะ ก็บ่เป็นหยังก็แยกประเภทลูกค้า เพราะว่าลูกค้าบางท่านเพิ่นก็ชอบแบบยาวนะครับ ลูกค้าบางท่านเพิ่นก็ประมาณอ้วนสั้นแบบใบล่าง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสรุปเป็นคลิปเดียวกันเลยแล้วกันว่า กระบะเหลี่ยม 2 ใบเนี่ยลงถั่วไปเฉลี่ยแล้ว2โล8นะครับ รอบนี้ไม่ถึง 3 กิโลนะ ลงไป2โล8ขีด แล้วก็มาเฉลี่ยใส่ 2 ใบนี้ แล้วเรามารวมกันนะครับ ว่าน้องถั่วงอกที่ได้เนี่ย มันจะได้สักกี่กิโล เดี๋ยวพรุ่งนี้สรุปให้นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บแล้วครับ คนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับผม พร้อมด้วยถั่วงอกอันธิกาพารวย ถั่วงอกไม่ฟอกขาว หรือว่าถั่วงอกไม่ฟอกสี พรุ่งนี้สรุปแล้วครับผม โอเคครับ